4 ชนิดเนี่ยยังอยู่ในกระแสที่เราขยายแล้วยังขายได้ง่ายๆ สวัสดีครับเพื่อนๆต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Power Plant ช่องของคนรักต้นไม้และสนใจ หารายได้กับการปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆวันนี้แค่จะมาบอกเพื่อนๆว่า มือใหม่อย่างพวกเราถ้ามีต้นไม้4ชนิดนี้เนี่ย ให้รีบขยายเพื่อเดือนหน้าเราจะได้ขาย คิดว่า4ชนิดเนี่ยยังอยู่ในกระแสที่เราขยายแล้วยังขายได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมเริ่มเลยแล้วกันอันดับ4เลย เจ้านี่ บอนกระดาษด่างนะครับเพื่อนๆบอนกระดาษด่างขาวนะครับ เจ้าบอนกระดาษด่างขาวเนี่ย ตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างสูงตัวหนึ่งแต่ที่ผม เอามาเป็นอันดับ4เพราะว่าราคาเขาจะสูงกว่า ชนิดอื่นนะครับแต่ไม่ใช่ว่า ความนิยมจะน้อยกว่าชนิดอื่นนะครับ เพียงแต่ผมจัดอันดับเพราะว่า เขา ราคาสูงกว่าเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเนี่ย ให้รีบขยายนะครับ การขยายก็คือถ้ามีต้นแม่เราก็รื้อเอาไข่นะครับเพื่อนๆหรือผ่าตา หรือ แยกหน่อนะครับเพื่อนๆแยกกระถางไว้ได้เลยนะครับเพื่อขายในเดือน กันยายน คิดว่ากระแสยังอยู่แรงแน่ๆไม่แน่ราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าตอนนี้หลัก4ใบประมาณนี้จะอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 นะครับเพื่อนๆ นะฮะใบ2ใบก็อยู่ที่ 2,000 1,800 นะครับเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นอันดับ4ก็คือ เจ้าบอนกระดาษ ด่างขาวนะครับ ทีนี้มาถึงตัวอันดับ3นะครับวันนี้เราจะไปกันเร็วๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้ บางอย่างเราก็ได้พูดใน EP แรกๆไปแล้วการเพาะการอะไรอย่างนี้ครับเพียงแต่วันนี้จะมาบอกให้4ตัวที่น่าสนใจนะครับอันดับ3นะครับ เจ้า เบอร์มาร์กนะครับหรือ บางคนเรียกเบอร์เบิลมาร์กนะครับเพื่อนๆส่วนผมจะติดปากที่เบอร์มาร์กนะครับเพื่อนๆครับ เจ้าตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆมีก็ขยายเป็นการขยายก็ง่ายนะครับ จริงๆแล้วเขาแค่ชำน้ำตัดแล้วก็ไปชำน้ำอย่างเดียวเขาก็ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆครับ การดูแลรักษาก็ง่ายนะครับแล้วก็การดูแลรักษากับวัสดุปลูกก็ง่ายอันดับ3นะครับหนีไม่พ้นนะครับเจ้า เบอร์มาร์กนะครับหรือ เพื่อนเพื่อนบางคนจะเรียกว่าเบอร์เบิลมาร์กนะครับส่วนผมจะติดปากคำว่าเบอร์มาร์ก ที่เขาเป็นอันดับ3ก็ไม่ใช่ว่าความนิยมจะน้อยกว่าพวกนี้นะครับความนิยมก็แรงเหมือนเดิมแต่ราคาเขาจะแพงกว่าเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นแนะนำครับเพื่อนๆมีอยู่รีบขยายนะครับการขยายพันธุ์ก็ง่าย ตัด ที่มีรากอากาศมาแล้วก็ไปชำน้ำเขาก็ขึ้นแล้ว2 อาทิตย์ก็มีรากมีอะไรแล้วเราก็ไปลงกระถางได้การอบก็ได้นะครับหรือการล่อรากได้หมดนะครับเจ้าเบอร์มาร์ก ปลูกง่ายมากนะครับเพื่อนๆราคานะครับจากใบ2ใบเนี่ยตอนนี้ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะครับส่วน 3-4 ใบก็แล้วแต่กอแล้วแต่ฟอร์มนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจัดอยู่ในอันดับ 3 ของไม้ที่เพื่อนๆต้อง ขยายเพื่อขายในเดือนกันยายน 64 นะครับวันนี้เราพูดถึงการขยาย เพื่อขายในเดือนหน้านะครับ ตัวต่อไป อันดับ 2 นะครับก็ยังหนีไม่พ้นเจ้าเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ กระแสแรงมากแรงสุดๆแรงจน ผมต้องเก็บไว้บ้างนะครับโดนเพื่อนๆมาแบ่งไป จะหมดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็เหลือไว้บ้างนะครับตอนนี้ราคาตกที่ใบละ อย่างไม่สวยก็ 2,000 ถึงใบละ 4,000 ที่เจอตาม ที่เพื่อนๆในห้องประมูลห้องเสนอราคานะครับ ตามท้องตลาดไม่ต้องพูดถึงนะเพื่อนๆผมไปเจอใบหนึ่ง 6,000 ตามตลาดต้นไม้ทั่วไปนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีรีบขยายเลยการขยายพันธุ์ก็ง่ายเหมือนกันนะครับเราทำไว้ใน EP ก่อนๆเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆรีบขยายครับอันดับที่2นะครับเพื่อนๆต่อไปเลยดีกว่าอันดับที่1นะครับหนีไม่พ้นนะครับ เจ้า เงินไหลมาด่างขาว ตัวนี้หวังคิดว่าที่จัดให้อยู่อันดับหนึ่งเนื่องจาก กระแส เนื่องจากเพื่อนๆน่าจะมีกันแล้ว เนื่องจากมือใหม่อย่างพวกเราจับต้องได้ง่ายนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นรีบขยายเลยครับเดือนหน้ายังกระแสยังมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วเป็นตัวที่ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับก็เหมือนเดิมเราทำไว้ใน EP แรกๆนะครับเพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมเลยจัดให้เขาอยู่อันดับหนึ่งของเดือนหน้านะครับว่าเราขยายพันธุ์เพื่อขาย ก็คือจะขายออกง่ายและก็ขายดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ จริงๆมันมีหลายอันหลายตัวนะครับสำหรับต้นไม้ที่น่าสนใจแต่ทีนี้เขาราคาเป็นหลักพันขึ้นไปถึงหลักหมื่นผมก็เลยมาเอาในราคาหลักร้อยถึงหลักพันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น ก็ไม่มีอะไรมากจะมาบอกเพื่อนๆว่าถ้าเรามีอยู่ก็ขยายพันธุ์เลยครับเดือนหน้าขายได้แน่เตรียม ขยายกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับช่วงนี้ผมอาจจะติดงานเยอะไปหน่อยไม่ค่อยได้เข้ามาตอบคอมเมนต์เท่าไหร่แต่ก็อ่านนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะเพื่อนๆขอขอบคุณมากที่ให้กำลังใจทั้ง ไลค์ทั้งแชร์ทั้งคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากกันวันนี้นะเพื่อนๆฝากเพจผมด้วยนะครับชื่อเพจต้นไม้ของเมียนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ